มนุษย์มันเกิดมันต้องมีสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เชื่อมโยงกันได้ เขาเรียกมีความเสมอภาค เสมอภาคคือจะต้องมี ลักษณะของคนที่เกิดอยู่ด้วยกันได้ มันต้องมีเหตุปัจจัย มันต้องมีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีสุตตะเสมอกัน มีความเพียรเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ถ้าคนเราไม่มีความเสมอภาค มันจะขัดแย้ง อย่างศรัทธาเนี่ยความเชื่อเนี่ยต้องไปในแนวเดียวกัน ถ้าศรัทธาที่ต่างกันจะทะเลาะกัน บ้านเราแตก เมืองแตกวิวาทกันนี่เพราะศรัทธาไม่เท่ากัน อีกคนหนึ่งศรัทธาผี คนหนึ่งศรัทธาดวง อีกคนหนึ่งศรัทธากรรมเชื่อผลของกรรม อีกคนหนึ่งศรัทธาเหตุผล อีกคนหนึ่งศรัทธา ยึดมั่นในอารมณ์ แม้แต่ความเชื่อความเชื่อถือนับถือเนี่ย ถ้ามันต่างกันจะทะเลาะกัน มันไปด้วยกันไม่ได้ คนที่อยู่ในโลกนี้ถ้ามีศรัทธาเสมอกัน สามีภรรยาใดมีศรัทธาเสมอกัน สามีนั้นเหมือนกับเทพอยู่กับนางฟ้า แต่ถ้าสามีใด ไม่เสมอกันเหมือนกับยักษ์อยู่กับยักษ์ เพราะฉะนั้นคนเราถ้าไม่เสมอกันโดยศรัทธาเนี่ย โอกาสที่จะอยู่ด้วยกันก็จะยากขึ้น โอกาสแตกร้าวแตกแยกมีสูงมาก ความเสมอกันแม้แต่ในเรื่องของกาม ถ้าไม่เสมอภาคกันหญิงมากเกินไปชายมากเกินไปหญิงมากชายสนองไม่ไหวชายมากหญิงสนองไม่ไหว เดี๋ยวมันก็แตกกัน คือแตกกันโดยไม่เสมอกันโดยกาม เมื่อแตกกันเมื่อเข้าใจต่างกันเห็นต่างกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็แยกกันเดี๋ยวก็แตกกัน เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดูให้ดีว่าคนที่อยู่ด้วยกันมันต้องมีเหตุ เหตุต้องเสมอต้องปรับทัศนคติปรับความเชื่อให้ใกล้เคียงกัน ถ้าความเชื่อที่ใกล้เคียงกันแล้วมันง่ายในการคุยกัน สามีภรรยาถ้าคุยกันได้เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องบุญเรื่องกุศลคอเดียวกันมันก็คุยกันได้ ถ้าผัวมีศีลเมียไม่มีศีล ทะเลาะกัน ถ้าผัวไม่มีธรรมเมียไม่มีธรรมทะเลาะกัน และต่างคนต่างไม่มีศีลไม่มีธรรมยิ่งกัดกันทาพังเร็วหนักเข้าไปเพราะศรัทธาไม่เสมอกัน ถ้าศรัทธาเป็นอันเดียวกัน เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันเชื่อแบบเดียวกันพอใจแบบเดียวกันเต็มใจแบบเดียวกัน เข้าอกเข้าใจกันมันเอื้ออาทรมันยืดหยุ่นได้ เหมือนที่เขาแต่งงานเขาจะเอาเชือกคล้องหัวทั้งสองฝ่ายไว้เขาไม่ผูก เขาจะวางไว้บนหัวเฉยๆเขาห้ามดันทุรังถ้าดันมันจะหลุด มันเป็นปริศนาที่จะสอนคนแต่คนไม่รู้เรื่องก็เขาจะเอาเสือสินมาคล้องหัวเฉยๆเขาคล้องหัวใจให้ศรัทธาเสมอกันมีความเชื่อเสมอกัน มีความมั่นคงเสมอกัน มีความจริงใจเสมอกันมีความเข้าใจเสมอกันมีความเต็มใจเสมอกันมีความพอใจเสมอกัน อันนี้เรียกว่าศรัทธาพลัง เป็นศรัทธาที่จะน้อม จิตใจของมนุษย์ให้เท่าเทียมกันได้คนเราจะอยู่ด้วยกันจะชอบใจกัน มันต้องมีศรัทธา เหมือนจะมานี้ถ้าเมียไม่มีศรัทธามาไม่ได้ถ้าผัวไม่มีศรัทธามาไม่ได้ถ้าเมียผัวมีศรัทธาพร้อมกันก็มาได้ เพราะกำลังศรัทธาเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่สามารถจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตสร้างค่าความสุขให้ตัวเอง และสังคมครอบครัวได้ เพราะนั้นเรื่องของศรัทธาเป็นสิ่งที่สำคัญ แม้แต่ตอนนี้แม้การเมืองมันก็พยายามสร้างศรัทธา โดยการขายฝันขายแนวความคิดนโยบายต่างๆทั้งหลายเพื่อสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น พยายามคุย พยายาม ชักจูงให้เขาเกิดศรัทธาถ้าไม่งั้นก็เอาตัวบุคคล เอาตัวบุคคลที่เขาศรัทธาหรือเขาหมดศรัทธาแล้วเอามาขัดเกลาใหม่เอาขวดเก่ามาใส่น้ำใหม่ก็มี ถ้าไม่มีศรัทธาแล้วเขาก็ไม่เอาเขาไม่เลือก แม้แต่เลือกตั้งนี่เหมือนกัน ก็ต้องมีศรัทธาในคนเขาต้องเอาตัวบุคคลมาเป็นจุดขาย ทักษิณเอาชื่อทักษิณมาเป็นจุดขายประยุทธ์ก็เอาชื่อประยุทธ์มาเป็นจุดขาย พระเจ้าแผ่นดินบางทีก็เอา ชื่อมาเป็นจุดขายก็แปลว่าต้องการให้เกิดศรัทธานั่นเอง ถ้าไม่เกิดศรัทธามันดึงไม่ได้มันดูดไม่ได้มันไม่สามารถที่จะ จับจิตใจคนให้ยอมรับนับถือได้ ก็มาณชาติตายไปตั้งกี่ปีอะโนพอมแพมเอามาขายอีกแปลว่าต้องการให้คน มีศรัทธาในคนนั้นๆแล้วมาศรัทธาถึงฉันด้วย เพราะนั้นเรื่องของพลังแห่งศรัทธาเนี่ยถ้าร่วมกันมันจะเกิดเป็นแรงกำลัง ที่ยิ่งใหญ่ แต่คนสองคนมีศรัทธาเสมอกัน อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าถ้าไม่เสมอกัน ไม่นานก็แตกกันคุยกันเหมือนกัน คนเราสองศรัทธาไม่เท่ากันคุยกันสองคำก็แตกกันแล้ว เพราะนั้นเรื่อง ของศรัทธานี่เป็นตัวเสมอกันแล้วมันจะดีศรัทธาแล้วศีลเสมอกัน ศีลถ้าไม่มีความเสมอภาคกันโดยศีลเนี่ย อีกคนหนึ่งทุศีลอีกคนหนึ่งมีศีลมันอยู่ยาก คนมีศีลกับคนมีศีลอยู่ด้วยกันร่มเย็นเป็นสุขคนไม่มีศีลกับคนมีศีลกัดกันตลอดกาล แล้วพร้อมที่จะหักหลังกันพร้อมที่จะแทงข้างหลังกันพร้อมที่จะหัก พร้อมที่จะโกหกตอหลบตะแลงหลอกลวงกัน คนไม่มีศีล เชื่อใจตัวเองไม่ได้แม้แต่ลูกหลานก็ไม่เชื่อถือไม่นับถือแม้แต่พี่น้องก็ไม่นับถือไม่เชื่อถือ คนมีศีลมันสร้างความมั่นใจให้กับคน ศีลนี่ไม่ต้องมาประค้ำประกันว่าแกจะดีหรือไม่ดีแกจะต้องมีคนมาค้ำประกันใหม่ถ้ามีศีลแล้วไม่ต้องมีคนค้ำประกัน เพราะศีลมันประกันตัวเองอยู่แล้วว่าฉันจะไม่โกหกหลอกลวง ฉันจะไม่ผิดผู้ผิดเมียฉันจะไม่กินเหล้าเมายาฉันจะไม่ทำชั่ว ถ้าคนมีศีลเสมอกันไปไหนมันก็ไม่ระแวงกัน ไม่ต้องระมัดระวังไม่ต้องหวาดระแวงวิตกไม่ต้องไปหวงไปห่วงกันเพราะเชื่อใจกันได้ ศีลจึงเป็นความมั่นใจทำให้คนมั่นคง คนที่ไม่มีศีลจะอยู่อย่างหวาดระแวงหวาดวิตกกลัวตกนรกกลัวถูก ผิดกฎหมายบ้านเมืองกลัวผิดจิตใจคนอื่น กลัวผิดศีลผิดธรรมกลัว ทั้งอย่าง กลัวติดคุกติดตาราง คนไม่มีศีลพร้อมเสมอที่จะตกนรกเพราะมัน พร้อมเสมอที่จะ ถูกสังคมประนามหยามเหยียบดูถูกเหยียบหยามคนมีศีลไม่มีใครดูถูก กลิ่นของศีลจะหอมไปตามลมถ้าสามีมีศีลภรรยามีศีล มันจะอยู่เย็นเป็นสุข เพราะไว้ใจได้มั่นใจได้ เงินก็อยู่เย็น ครอบครัวก็อยู่เย็น ผัวเมียก็อยู่เย็นลูกหลานก็อยู่เย็นทรัพย์สมบัติก็อยู่เย็นแต่ถ้าไม่มีศีลทรัพย์วิบัติ สังเกตคนไม่มีศีลสักคนหนึ่ง ในบ้านเนี่ย เมียขี้เหล้า ผัวขี้เหล้า เมียเล่นการพนัน มีแต่ความชิบหาย ผัวไม่นอกใจเมียเมียนอกใจผัว ไม่มีศีลบ้านมันจะเป็นนรกทันทีเลย จะมีเงินมีทองมีข้าวมีของมันก็หาความสุขไม่ได้เพราะขาดศีลเป็นตัวที่ทำให้บ้านเย็น เพราะศีลทำให้บ้านเย็นเหมือนหลังคาบ้านเหมือนฝาบ้านเหมือนประตูหน้าต่างบ้าน ศีลเหมือนตัวพี่ป้องกันผองภัย ตัวป้องกันฝุ่นละอองกลิ่นเสียงทั้งหลายได้ แต่ถ้าไม่มีประตูหน้าต่างฝาบ้านเนี่ย มันจะเลอะขโมยขโจรเข้าได้หมดเพราะคนไม่มีศีลจะเป็นลักษณะเหมือนบ้านไม่มีฝาบ้านไม่มีประตูบ้านไม่มีหน้าต่างบ้านมีกุญแจใส่ คนไม่มีศีลยิ่งทั้งคู่ไม่มีศีล ชาติทั้งชาติไม่สามารถจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตสร้างชีวิตได้ ทรัพย์มันอยู่ไม่ได้เพราะทุศีล เข้าเหล้าหมด เข้าการพนันหมด แล้วก็ไปเรื่องเลวร้ายหมด ไปเรื่องหลายผัวหลายเมียหมด คนไม่มีศีลจะหาความเย็นใจแม้ชั่วขณะจิตไม่ได้เลยถ้าคนมีศีลทั้งคู่ไว้ใจกันได้ ไปอยู่ที่ไหนฉันก็ไว้ใจเธอเธอไว้ใจฉันอยู่ด้วยกัน สงบสุข ถ้าอยู่กับคนไม่มีศีลเหมือนกับเดินไปมีหินเยอะๆเนี่ยเราไปเตะเดี๋ยวก็เตะตรงนู้นเตะตรงนี้เตะตรงนั้น คนมีศีล ก็คือคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหว เสมอกันละดีแล้วศรัทธาศีลสุตตะ การศึกษาก็เช่นเดียวกัน ถ้าการศึกษาที่ต่ำกว่ากันมากสูงกว่ากันมากครอบครัวมีปัญหา ถ้าสามีมีความศึกษาสูงกว่าภรรยามีปัญหาทันที มีการดูถูกดูหมิ่นดูแคลนคุยกันไม่รู้เรื่องถ้า เสมอกันโดยศีล และโดยการศึกษา การศึกษาเป็นเหตุให้คุยกันรู้เรื่องคุยกันง่ายคุยกันเข้าใจ แต่ถ้าการศึกษาต่างกันมากเกินไป ครอบครัววิบัติ ฝ่ายชายรู้มากฝ่ายหญิงโง่ มีเรื่อง ฝ่ายชายมีความรู้น้อยฝ่ายหญิงมีความรู้มากข่มกันเดี๋ยวก็แตกแยกกัน เพราะนั้นการศึกษาเสมอกัน จะศึกษาทางโลกทางธรรมเสมอกัน มันคุยกันง่ายเข้าใจกันง่ายเห็นใจกันง่ายรู้ใจกันง่ายเข้าใจกันง่ายเตรียมใจกันง่ายคุยเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าคุยคนละเรื่องเดียวกันเดี๋ยวทะเลาะกัน เพราะนั้นเรื่องของการศึกษาจึงเป็นเหตุสิ่งหนึ่ง ที่จะทำให้ โลกอยู่เย็น การศึกษาที่ดีต้องศึกษาเพื่อสร้างสรรค์ศึกษาเพื่อถ่ายเทถ่ายความรู้ แล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถของมนุษย์ไปเรื่อยๆการศึกษาจึงเป็นตัวพัฒนาคนให้สูงกว่าคนเลิศกว่าคนประเสริฐเหนือกว่าคน ลูกถ้ามีการศึกษา ก็ทำให้ลูกนั้นสง่างามทำให้วงตระกูลสูงส่งขึ้นลูกไร้การศึกษาเหมือนกาในฝูงหงส์ มันจะดำดำ หงส์มันจะงาม นกยูงมันจะงามที่แววการศึกษาจึงเหมือนแววของนกยูง มันจะส่อแววของความรุ่งเรืองจำเริญเพราะนั้นการศึกษาเสมอกัน มันทำให้คนคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันง่าย แล้วก็ <coughs> การศึกษาและสุตะ การได้ยินได้ฟัง ต้องเสมอกันพอใจในสิ่งเดียวกันยินดีในสิ่งเดียวกัน เข้าใจในสิ่งเดียวกันสุตะก็คือได้ยินได้ฟังอย่างนี้ ได้ยินได้ฟังธรรมะได้ยินได้ฟังเรื่องโลกเรื่องอะไรก็ตามทีเถอะ ถ้าเรื่องเดียวกันแล้วมันจะเข้าใจกันง่ายคุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าได้ยินคนละเรื่องเดียวกันทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นการศึกษาและสุตตะ เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ความเพียรต้องเสมอกัน สามีขยันภรรยาขยัน ถ้าคนขยันขยันอยู่ด้วยกันมันสร้างตัวได้แต่สามีขี้เกียจ ภรรยาขยันก็อยู่ยากภรรยา ขี้เกียจ ผัวขยัน มันก็จะเอาแต่เงินผัวมันไปบำเรอผู้ชาย มันก็หาเงินไปเที่ยวบำเรอคนนู้นบำเรอคนนี้ ผัวก็เป็นไอ้โง่ไอ้งั่ง หาให้ มันก็วิบัติ มันจะมีแต่ความวิบัติมันจะหาความเจริญไม่ได้เพราะ การที่ มันมีปัญหาเรื่องอีกคนเกียจคร้าน ผลาญสมบัติสามี สามีก็โง่ หาให้เขาที่เขาบำเรอตัวผู้มัด อันนี้เป็นเหตุที่ว่ามีปัญหาถ้าขยันทั้งคู่เหมือนมือสองมือเนี่ยมาช่วยกันเนี้ย มันช่วยกันถูช่วยกันขัดช่วยกันเกลาเนี่ยคนสองคน ช่วยกัน มันก็เกื้อกูลกันและกัน มันเช็ดกันไปเช็ดกันมาถูกันไปถูกันมามันทำให้เกิดสร้างสรรค์ มันเกิดพลัง ถ้าเกิดมือเดียวก็มีพลังสองมือจับเกิดเป็นพลังขึ้นมา มนุษย์ถ้าคู่แล้วจะต้องมีพลังดังนี้ และจาคะเสมอกัน มีการเสียสละเสมอกันมีแบ่งปันให้ญาติทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงหญิงฝ่ายหญิงก็แบ่งปันญาติฝ่ายชายฝ่ายชายก็แบ่งปันญาติฝ่ายหญิงมีการสละเสมอกัน ถ้าเมียขี้เหนียว ผัวสละ อยู่ไม่ได้ ผัวสละเมียขี้เหนียวไม่ได้ ถ้าสละพร้อมกัน เสมอกัน ให้แบ่งปัน ในกันและกันก็อยู่เย็นเป็นสุข แต่ถ้า ผัวเอาอย่างเดียว เมียไม่เคยให้ เมียไม่มีแต่ให้เดี๋ยวก็เกิดเรื่อง เมียให้อย่างเดียวผัวไม่เคยให้เดี๋ยวก็มีเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าเสียสละแบ่งปัน เข้าใจกันและกันเห็นใจกันและกันเอื้ออาทรในญาติกันและกัน แบ่งปันความสุขให้กันและกัน มันเย็น เพราะนั้นเรื่องของการเสียสละก็เป็นส่วนหนึ่งปัญญาสุดท้ายเลย ถ้าคนขาดปัญญาอยู่ด้วยกันร่วมกัน ร่วมจากเอื้ออาทรเรียนรู้กันและกันเห็นใจกันและกันปัญญานี่สำคัญกว่าอะไรทั้งหมด ปัญญาสามารถจะปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ทุกอย่างได้เข้ากับคน เข้ากับอะไรอะไรได้หมด แต่ขาดปัญญาอย่างเดียว มันจะชีพหายทุกเรื่องเลย ขาดปัญญาอย่างเดียวแม้ศรัทธาก็งมงายแม้ความเพียรก็งมงาย แม้การหาขยันก็งมงาย เพราะฉะนั้นเรื่องปัญญาเนี่ยจะเป็นตัวยิ่งใหญ่ที่สุดมันจะเข้าไปจัดการทุกอย่าง ปัญญาจะเข้าไปจัดการเรื่องศรัทธาให้เสมอให้ดี ไม่ใช่ศรัทธางมงายศรัทธาด้วยเหตุผล แม้แต่ความเพียรก็ขยันด้วยเหตุผลขยันอันไหนควรเก็บอันไหนควรรักษาอันไหนควรทำไม่ควรทำมันจะรู้ แม้แต่ให้ก็เช่นเดียวกันถ้ามีปัญญามันจะรู้จักให้อันไหนควรเก็บควรให้ควรรักษาความมั่นคงมันจะดูมันจะเข้าใจ แต่ถ้าขาดปัญญาแล้ว ถ้าสามีมีปัญญาภรรยามีปัญญาทั้งคนคู่มีปัญญาเพื่อนฝูงมีปัญญามันจะถ่ายทอดปัญญาให้กันและกัน ปัญญาออกจากทุกข์ได้เลยแต่คนโง่ มีทรัพย์มากก็มีแต่ทุกข์ คนฉลาด เขามีปัญญาเขาหาทรัพย์ได้โดยใช้ปัญญา คนโง่มีทรัพย์ก็รักษาไม่คุ้ม คนโง่มีดีก็รักษาไม่ได้คนโง่มีอยู่ก็รักษาไม่ได้เพราะฉะนั้นปัญญาเป็นสิ่งที่ประเสริฐเหนือกว่าอะไรทั้งหมดในธรรมทั้งหมด และปัญญาเกิดได้อย่างไร ปัญญาเกิดได้จากสุตตมยปัญญาได้ยินได้ฟังทำให้เกิดปัญญาทำไมถึงส่งลูกไปเรียน อยากให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียนได้ศึกสุตตะ จินตมยปัญญาให้ลูกได้หัดวิเคราะห์วิจัยเป็น ภาวนามยปัญญาให้ลูกหาเหตุผลเป็น อันนี้เป็นเหตุผลให้มันเกิดปัญญา ปัญญาทางโลก จะหาอย่างไร คบคนอย่างไรเสียหายอย่างไร ปัญญาเนี่ยจะสามารถทำให้คนหาความสุขได้ หาทรัพย์ได้หายศได้หาเกียรติได้หาความดีได้หาความเลิศความประเสริฐได้ ถ้าทั้งคู่มีปัญญาเสมอกัน มันจะช่วยเอื้ออาทรเกื้อกูลกันและกัน โลกขาดกัลยาณมิตรที่มีปัญญา จะมีแต่บาปประมิตร บาปประมิตรคือมิตร ที่จูงไปทำบาป แต่จูงไปทางบุญทางดีไม่ค่อยมี มิตรมันมีอยู่สองพวกมิตรเป็นบาปประมิตรจูงไปทางเลว กัลยาณมิตรมิตรจูงไปในทางดี เพราะนั้นคนที่อยู่ในโลกนี้ต้องหามิตรดีหาคนดีหาสิ่งที่ดีมาเป็นคู่แล้วใจมันก็มีคู่อารมณ์ อารมณ์ที่ใจจะต้องพิจารณาคืออารมณ์ดี อารมณ์สุขอารมณ์สงบอารมณ์เย็น อันนี้เป็นของคู่ที่จะต้องอยู่คู่กันกับเราตลอดกาล อารมณ์คู่กับใจถ้าคนมีอารมณ์ดี เลือกเสพแต่อารมณ์ดีๆอารมณ์ไม่ดีก็ไล่ทิ้งไป อารมณ์ไม่ดีเช่นอารมณ์อิจฉาริษยาอารมณ์โกรธอาฆาตพยาบาทจองเวรอารมณ์ ขัดเคืองขุ่นข้องมัวหมองอารมณ์ตะกุมตะกามตะกะอารมณ์หวงห่วง อารมณ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจอ่อนแอ ก็ไล่ทิ้ง ของคู่ อารมณ์ต้องคู่กับใจใจคู่กับอารมณ์ ถ้ามันคู่กันแล้ว แล้วทำให้ใจเสื่อมสูญ อิสรภาพ ใจเสื่อมสูญจากความเข้มแข็งแข็งแกร่งก็ทิ้ง หาอารมณ์ที่สะอาดสงบสว่างเย็น เหมือนกับลมที่มันพัดผ่านตัวเราตอนนี้เย็นสบายโล่งโล่งโปร่งไม่มีมลพิษไม่มีฝุ่นละออง เป็นอารมณ์ที่เบาสบายสงบเย็น เพราะมันมีป่ามีเขา อากาศมันสะอาด มันไม่สกปรก มันไม่เหม็น มันไม่มีฝุ่นละออง อารมณ์แบบนี้ควรเสพ เสพแล้วจะสดชื่นผ่องใส รื่นรมบันเทิงเริงใจ อันนี้ที่ควรเสพอย่างยิ่งคือสิ่งนี้แล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณีโชติรโสยถาสพเพติโยวิภัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังภาลัง